สวัสดีครับ นี่ก็คือกิจกรรมเจ็ดวันที่จะได้รับนะครับ ผมก็รับไปแล้วสี่วันนะครับ คืออีกสามวันผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันบอกยอดเดิมพันรวมแปดร้อยนะครับ ถึงจะรับห้าสิบบาทได้นะครับ ส่วนวันที่หกก็เดิมพันครบนะครับ สามพัน นะครับ ถึงจะรับแปดสิบบาทได้ แล้วรางวัลใหญ่สุดๆวันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เติมเงินสามร้อยนะครับ ถึงจะรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ เป็นแอปบาคาร่านะครับ เป็นพวกสล็อตนะครับ สามารถทำเงินได้นะครับ เล่นได้จริงนะครับ มีหลายค่ายด้วยกันนะครับ ก็จ็อกเกอร์ก็มีครับ พี จี ก็มีนะครับ เกมฮิตๆก็มีหลายเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมมาบอกเรื่องนี้นะครับ ครบเจ็ดวันแล้วนะ แต่ผมยังขาดอีกสามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกเรื่องรับรางวัลเจ็ดวันนะครับ ว่าจะได้รับยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ